หมดยัง สวัสดีครับ มาพบกับเราสองคน แค่ชอบดูบอลครับเจอกัน อันนี้ก็เป็นช่วงปากเกมปากดีก่อนเกม นะครับ ก็วันนี้เด็กแมนยูหายไปหนึ่งคน ติดภารกิจอยู่ยังไม่ได้มา ก็เดี๋ยวว่าด้วย นัดนี้แมนยูไปเจอ
ฟอเรส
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 ไปเยือน ในฟอเรสในบ้าน
ไปเยือน ฟอเรสครับผม
ก่อนอื่น ฝากด้วยครับฝาก ติดตามพวกเราทุกช่องทางมีทั้ง YouTube แค่ชอบดูบอล Facebook แค่ชอบดูบอล TikTok แค่ชอบดูบอลครับก็
แค่ชอบดูบอล
pattern เดียวกันหมดทุกช่องทางครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด subscribe ติดตามให้เยอะๆครับตอนนี้ก็105ใน YouTube ก็150กว่าคนละขอบคุณมากครับผม มาเลยคลิปนี้เรามาว่ากัน ปากดีก่อนเกมแมนยูไปเยือนฟอเรสต์เจ้าป่า ครับก็ว่าด้วย เอาเลยว่า
ฟอเรสต์ฤดูกาลนี้ก็ ผลงานยังไม่ดีเพิ่งเปลี่ยนโค้ช
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ใช่ใช่ ถ้า สถิติ5นัดหลังของเขาก็5นัด ชนะ1แพ้4แมน
ชนะน่าจะเป็นยูฟ่า ชนะปอร์โต้มา2-0
ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วก็แมนยูก็สถิติดีกว่าคมกว่านิดนึงก็คือ5นัดหลังสุด
ได้พักด้วยไม่ได้ไปเล่นยุโรป
ไม่ได้ไปเล่นกับเขา5นัดหลังสุดชนะ4แพ้1ครับ ก็ถ้าเทียบตารางคะแนนแล้วตอนนี้ก็
ฟอเรสต์อยู่ที่18
แมนยูที่
แมนยูอยู่ที่6ครับ
6ครับ แมนยู16แต้มฟอเรสต์ก็18มี5แต้มแข่ง9นัดเท่ากันครับ
โอ้นัดนี้ถ้าแมนยูชนะแมนยูจะขึ้นไปอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยมีลุ้น top four มีลุ้น
นะ
top four เลย
ถ้าชนะนี่
มา
19แต้มขึ้นอยู่ที่2นะ
ชั่วคราว
เตะเร็วไง
<laughs> ไม่เตะเท่ากันหมดนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ตารางเนี่ยเหมือนจะออกมา4 ทุ่มคู่4 ทุ่มหมดเลยของคืนวันเสาร์ครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็มีลุ้น เด็กแมนยู
แต่คู่ใหญ่ไม่มีนะคู่ใหญ่ก็มีแค่ อาร์เซนอล แต่อาร์เซนอลเขาอยู่ที่1อยู่แล้วเขาไม่มีผลกับเราอยู่แล้ว
เขาไม่มีผลเพราะเขาอยู่อันดับ
ถามว่าที่เหลือนี่ไม่มีใครสามารถแซงเราได้นะ
เขาอยู่อันดับ1ที่มี 22
เบนฟอร์ดปะ เบนฟอร์ด
22แต้มอาร์เซนอลอ่ะโอเค ก็มีลุ้นครับมีลุ้น top four อันนี้เด็กจากใจเด็กแมนยู
อ่ะ อ่ะเรามาพูดถึงเรื่อง11ตัวจริงเลยดีกว่า
อ่ะมา
พี่คิดว่า แมนยูเราดีกว่าเอาแมนยูดีกว่าเรา
แมนยูเหรอแมนยูอยู่
นะเออเอาพูดถึงแมนยูของเราดีกว่า
แล้วเออ พี่ถ้า
ตัวจริง
11ตัวจริงของพี่น่าจะเป็นชุดที่เอาชนะ นัดล่าสุดอะ ไบรตันมาได้ก็มีในประตูมีละแมน
อืม อืมครับผม
แล้วก็มีเดลิกยืนกลาง
อืมครับผม
แล้วก็ ลูกชอ แล้วก็โยโร่ครับอันนี้3ตัวล่าง แผงหลัง
ครับผม
แล้วก็วิงแบ็กขวาก็เป็นอามัดเดียโร่เหมือนเดิม แล้วก็ ซ้ายก็น่าจะเขาแหละสัมปทานไม่โยกจากขวาก็ไปซ้ายเนี่ยคนเนี้ย
<laughs>
ติดร่างทองตลอดเลย
อืม
ก็เป็นดาโล ครับ ตรงกลางให้คู่เดิมคู่เก่า
น่า ตอนนี้ผมว่าลงตัวที่สุดแล้วตอนนี้นะ
เป็นครับ ลงตัวแล้วใช่ใช่ชุดนี้น่าจะลงตัวสุดละ
เหมือน พอมีคาเซมิโร่แล้ว
อุ่นใจ
ผลงานของกลางจะดี
จะดีใช่
ผลงานของ
อุ่นใจขึ้นเยอะครับ
แล้วผลงานของบูโน่ก็จะดีกว่าเล่นกับคู่อื่น
คู่อื่นใช่ ก็มีคาเซมิโร่กับบรูโน่ตรงกลาง3ตัวบนเหมือนเดิมก็คือกุนย่าเอโมโม แล้วก็เชโก้ ตอนนี้น่าจะลงตัวแล้วข้างบน มีสอดแทรกน่าจะมีเมาส์มาสอดแทรกบ้างแต่ว่าพี่ว่าไม่น่าแล้วเกมนี้เพราะเราไม่มีเกมที่ต้อง rotation
อืม
ก็เอโมโมเหมือนปลายเดือนธันวาถึงมกราเดี๋ยวเขาจะต้องไป เตะทวีปเขาอ่ะมีเตะทวีปเขาก็อาจจะ
อืม
ต้องรีบลงอ่ะเข็นก่อน
อืมใช่ใช่
เพราะทำผลงานของทีมให้ดีก่อน
ใช่เพื่อเหมือนรีบเก็บคะแนนก่อน
ใช่ใช่
เดี๋ยวช่วงนั้นก็จะลงหรือเปล่า
<laughs> น่าจะ <laughs> เพราะหายไปหลายตัวนะช่วงนั้นอ่ะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่หายไปสามตัวนะแมนยู น่าจะมี อามัด
มาอามาด
มัสลาอุยแล้วก็บอมไอโบโม
มาตาอุยแล้วก็บังโมใช่บังเอโมโมครับ อ่ะว่าด้วยของเองดีกว่า
ผมก็เหมือนเดิมอะผมว่าเขาเจอ
คือเป็นตัวจริงแล้ว
11ตัวจริงแล้วนะตอนนี้
ครับ
ก็น่าจะเป็นชุดนี้ยาวๆหรืออาจจะเป็นบางเกมที่
rotation หาใครมาบ้าง
อ่าใช่ใช่อาจจะไปเจออย่างจะไปเจอทีมใหญ่ๆอาจจะเอา
ใช่เกมต้องเห็น
ไอ้ฮอยลุนเอ้ยไอ้
เมาส์อ่ะ
แฮร์รี่แม็กควาย
อ๋อ มา
แล้วก็
ลงตัวกลาง
อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีเปลี่ยนแปลงก็คือหลังจากที่ ไอ้มาร์ติเนสหายเจ็บ
อ๋อ
อาจจะเป็นชอกับอาจจะเป็นชอออกอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็น่าจะใกล้แล้วเห็นบอกน่าจะอีกอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็น่าจะกลับมาลงสนามได้แล้วเพราะตอนนี้ซ้อมกับชุดใหญ่100%แล้ว
ใช่ใช่ใช่ อ่า อืม อ๋อ ใช่พี่ก็ลุ้นอยู่ว่าเกมนี้อาจจะได้ลงแต่ไล่ลงครึ่งหลังหรือเปล่าสัก5 นาทีสุดท้ายเลยเงี้ย
อ่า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  น่าผมว่าน่าจะมีให้ได้จังหวะ
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้ซ้อม100%แล้วอะไร 100%แล้ว
ครับ อืม อ่ะมีเพจ
แต่ที่เซอร์ไพรส์นะ
อืม
ไอ คาเซมิโร่
อ่า
เหมือนมีส่วนร่วมกับประตูเป็นอันดับสองนะ
อ๋อของทีมเลยเหรอ
<laughs> ใช่
โอ้ ไม่แต่คือเกมล่าสุดเขาก็ได้อยู่นะทั้งยิงทั้ง assist เลยนะเออเออ
อ่าใช่ไง ก็เท่ากับเซโก้
อืม
สองประตูหนึ่งแอสซิสต์
ครับ ก็ ตอนนี้เกมลุกเราก็ทำประตูได้ ต่อเนื่องอยู่
ใช่ใช่สามนัด
ก็โอเค
สามนัดนี่แหละแปดประตูป่ะ เสียสามประตู
อืม อ่าใช่ใช่
ก็นับว่าดีขึ้นเยอะมาก
ดีขึ้นดีขึ้นใช่ดีกว่ายิงทิ้งยิงขว้างเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่โหไม่ไหวจริง
เสียดายนะไอ้นี่โดนปลดไปแล้ว อะไรชื่ออะไร ของ โค้ชเก่าของฟอเรสต์อ่ะ
ๆอ๋อ
อันนั้นเขาเล่นหลังสามเหมือนกันไง
อ่าอ่าอ่าไอ
อยากเจอว่าหลังสามเออ
ฟรานโกอะไรนะอ่า
นูเนสนูเนสนูอะไรสักอย่างนูโน่เออนูโน่อะไรสักอย่างหลังสามเจอกับหลังสามจะเป็นยังไง
อ่าอ่า อ่า อืม อาจจะ สูสีหรือแต่นี่ไม่
เออก็ยังไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เสียดายเสียดายเสียดาย
<laughs> แล้ว
ก็ อ่ะ อันนี้เลยดีกว่าคาดการณ์เลย
โอ้คาดการณ์นะ
สกอร์เลย
ผมก็อยากให้เขาคงเส้นคงวาก็อยากได้ สามประตูอ่ะแต่ว่าสองว่าสองสองสองศูนย์
ผมว่าสองขึ้นนะ
อ่า
เพราะว่านี่แมนยูยิงสองขึ้นมาสามเกมแล้ว
อืม
สองสามสามหรือสี่วะ
นัด
สาม สามเกมนะฮะยิงลิเวอร์พูล
อ่าก็ ลิเวอร์พูล2-1
2-1นะ
อ่า
ยิงเอ้ยซันเดอร์แลนด์สามสาม
3-1
3-1เออซันเดอร์แลนด์3-1ลิเวอร์พูล2-1แล้วก็
อ่า
ไบรตัน 4-2
ไบรตันอีก 4-2ใช่ ก็ยิงเกินสามลูกมาสองนัดติดละ
อ่าครับผม
นัดนี้พี่ให้ แมนยู บุกไปชนะ2-0
ใครยิงใครยิงเอาใครยิงด้วย
เอาจริงๆตอนนี้คืออยากได้กุนย่าให้เรียกความมั่นใจเพิ่มอีกแล้วก็เชโก้อีกหนึ่งลูก
อ่าใช่เหมือนกันเลยผมว่าผมคิดอย่างนี้ผมอยากเหมือนเอาใจช่วยสองคนนี้เพราะว่า
อ่า เออ ใช่ใช่
คือเขาจะได้เหมือน passion เรียกมาว่าเออ
มาใช่ทีมมันจะได้แบบเอ้ยมีความมุ่งมั่น passion เอ้ยยิงได้
ใช่ใช่
เอออะไรเงี้ยเอโมโม่ก็เขายิงได้เขารู้แล้วเขาต้องจับจังหวะยังไงอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเขาได้แล้วก็เหลือสองคนเนี้ย
อืมใช่
ที่ลุ้นหน่อยก็คือเชสโก้แล้วก็คุณย่าก็เปิดสกอร์แรกไปได้แล้วเหมือนกันก็อยากได้อย่างเงี้ย คุณย่าลูก เชสโก้ลูกครับ
อืม
อ่ะของ
ของผมก็2-0 2-0ขึ้นอ่ะ
อ่า
ผมคิดว่า2-0ขึ้น อาจจะมี ไหลเพราะว่าตอนนี้แมนยูหลังๆไม่ได้เก่งแค่15
มาแล้ว
นาทีแรกแล้ว
อ่าอ่า
เริ่มครึ่งหลังก็เริ่มเก่งกลับมาเก่งแล้ว
อ่า แต่อย่าเปลี่ยนตัว
อ่ะ
ครึ่งหลัง <laughs> เก่งแต่อย่าเปลี่ยนตัวโอ้โหได้ลุ้นอีกไหมอ่าอันเนี้ยเกมนี้ได้ลุ้นอีกไหม
<laughs> ถ้านำห่างอะผมว่ายังไงเขาก็เปลี่ยน
อืม
เพราะว่าเหมือน ยังไงอะ ทุกคนก็อยาก
อยากเล่น
จะมีผลงานอยากมีผลงานใช่แต่จังหวะนั้นมันน่าจะผิดพลาดไปนิดนึง
อยากอยาก อืม
อ่ะจังหวะนี้ลงมาอาจจะยิงขาด
ไปเลยก่อน
5-6-0 เลย
แล้วค่อยเปลี่ยน
ใช่ใช่
เพราะ premierleague มันสองลูกสามลูกมันก็ยัง มีลุ้นอ่ะนะทีมอื่นเขายังมีลุ้นอ่ะ
แต่เหมือนฟอเรสต์น่าจะเจ็บหลายตัว
เยอะเลย
อืมน่าจะเจ็บอยู่สี่ห้าตัว
อืม ถ้าในรายการอันเนี้ยของเราก็มี มาร์ติเนสยังเจ็บแล้วเล่แม็กวายเจ็บ
เจ็บใช่แฮร์รี่มาควาย
ที่เหลือก็ไม่มีละ
ใช่ตัวลุกเราไม่มีเจ็บแล้วก็
อืม ก็
ฟันธงเหรอ
ฟัน
ฮะ
นะ
ฟันธงว่าแมนยูชนะ
แน่นอนอยู่แล้วว่าเราเด็กแมนยู <laughs> ฟันธงเลย
เปิด <laughs> ทำแล้วเพราะเราต้องทำสถิติขึ้นไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ใช่อย่างน้อย
สถิติเราสร้างด้านลบมาเยอะแล้วอันนี้เราต้องด้านบวกบ้างละ
ด้านลบข้างมาบ้างใช่
แล้วบวกกับความมั่นใจของนักเตะ
มั่นใจใช่
ผมว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะตั้งแต่เหมือนนักเตะเราเริ่มเล่นแล้วมีความมั่นใจ
อืม อ่า
หนึ่งคือการส่งบอลเห็นไหมว่าก่อนส่งสั้นก็ยังเสียเลย
เสีย ใช่
อืมผมรู้สึกว่าเออ
คือ นั่นแหละเหมือนที่ผมเคยบอกว่าจุดเปลี่ยนมันอาจจะมาจากที่เจ้าของทีมอ่ะมันบอกว่า ผมจะ
สามปี
3 ปีผมจะสนับสนุนโค้ชคนนี้3 ปีอ่ะคุณจะเตะหรือไม่เตะอ่ะมาวัดกันตรงนี้แหละ
อืม ใช่
เออก็หลังจากนั้นก็เห็นมีฟอร์มดีมาเรื่อยๆก็โอเคก็ถือว่า ก็เข้าแล้วแหละตอนนี้ก็เหลือแต่วิงแบ็กเหลือตรงกลางที่ให้เรามาตั้งคำถามกันต่อไปว่าจะมีเสริมไหมเออ
ผมว่าต้องมีนะหนึ่ง
อืม
เพราะว่าช่วงไอ้ที่เอมโบโมไอ้พวก
เอาไปรับใช้ชาติ
เออใช่ฮะอันนั้นน่าจะช่วงก่อนเลกสองป่ะ
ธันวามั้ง ใช่ใช่เพราะว่ามันธันวาไปมกราแล้วแหละ
ใช่ป่ะ เออเออใช่เพราะ ถ้าขาดไป
หน้าหนาวหน้าหนาว
ถ้าขาดนั่นไปน่าจะแย่งั้นนะ
เนี่ย ตัวลุก
ฝั่งขวานี่ สองคนสามคนเลย
สามคนเลยสามคนเลยฝั่งขวาฝั่งที่ขึ้นบอลได้อะคือฝั่งเนี้ยหายหมดเลย นะฮะ
ก็ผมว่าเขาน่าจะมีอยู่ในใจแล้วตอนนี้ผมว่ามันต้องเสริมอยู่แล้วถึงแม้จะไม่ได้ไปเล่น
น่าจะมี ใช่
รายการใหญ่ๆอะไรอ่ะแต่ก็ต้องเสริมอ่ะเพราะว่าเราต้องขาดสามตัว
อืม ใช่ผมอาจจะมีผลนะอืม
อืม
แล้ว ใน2 เดือนถึง3 เดือนนั้นน่ะเหมือนสถิติมันจะมี7 นัดมั้งที่จะต้องขาดสามคนเนี้ย7 นัดเลยอ่ะ
อืมอืม
7 นัดถ้า
โห
เออ
เจ็ดนัดนี่คือเหมือน
ถ้าชนะ
อืม
ถ้านับแต้มก็21 แต้มอ่ะ
ใช่ใช่
เออ ก็หวังว่าไม่มีผลเยอะ
มันขาดเอมโบโมไปไงขาดใจนะผมว่า
ขาดใจ อืม ก็นั่นแหละครับผมฟันธงแมนยูชนะ2 ลูก แต่ถ้าขึ้นก็ดี
ของผม ผมว่ายังต่ำมันคือสองลูกแน่นอน
<laughs> อืม
ผมดูแล้ว ก็
ที่สี่ที่สามที่สองอ๋อโอเค
ที่สองเลยขึ้น ไปรอที่สองเลย
ตีปีกล้อเลยผมอ่ะที่สองเฮ้ย
ถ้าจะอยู่ที่ถ้าเราชนะได้เราจะไปอยู่ที่สอง
ใช่ไหม
แล้วอาร์เซนอลเตะพร้อมเรามาอาร์เซนอลนะ
มันก็คู่ในวันเสาร์เหมือนกันก็จะ
อาร์เซนอล4 ทุ่มเหมือนกันครับ
อ่า
ก็ เราก็ตามหลังอาร์เซนอลอาร์เซนอลไม่มีผลอะไรเรา
อืมใช่เพราะว่า
เพราะเขานำอยู่ห่าง
22แต้มอ่ะยังไงก็
ใช่นำอยู่หกแต้มปะ
ถึงเขาแพ้เราก็ยังทันไม่ทันเขาอยู่ดีครับ
ใช่ใช่ ก็ สัปดาห์นี้
อาจ หวังว่าจะอยู่ที่สองชั่วคราวแล้วกัน หรือยาวๆก็ได้นี่
ก็อย่างน้อยหนึ่งวันอ่ะ
อ่า <laughs> ใช่หนึ่งวันวันเสาร์เตะวันเสาร์ก็นั่นแหละ
ใช่ป่ะ มีคู่ดึกไหมมีคู่ดึกเชลซีสเปอร์ แล้วก็มีลิเวอร์พูลด้วยวิลล่า
ตัดแต้มกันเอง อื
ถ้าสเปอร์ชนะก็แซงกลับมาแซงเรา
ม อืมอืม โอเคครับ
ครับผม สัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ใช่เราสองคนก็ฟันธงละแมนยูชนะแน่นอน
เด็กผีอยู่แล้วครับ
<laughs> มันข้ามเด็กผีอะ
ใช่ ก็
<laughs> โอเค
ถ้าผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่ใจดีอยากให้เรา
อืม
โฆษณาสินค้า
โฆษณาอะไรก็ติดต่อได้เลย
ก็ติดต่อได้ที่แค่ชอบดูบอล @gmail.com
@gmail.com ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางทั้ง TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ฝากด้วยครับอันนี้เลยเดี๋ยว ทีมงานเขาจะขึ้นกราฟิกให้
เข้ามาคุยเข้ามาคอมเมนต์
คอมเมนต์กันเยอะๆครับ ก็ยังไงก็ ฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ด้วยครับ
ครับขอบคุณคร
สัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ั บ ครับผมครับ